รู้ว่าจะได้มาถ่ายทำงานพี่เมธก็เลยไปดูอีกเพิ่มมาสองรอบค่ะ
อืม
เป็นประมาณสาม
มันงง
ไม่ได้งงหนูแค่ลืม เพราะว่าชอบด้วยค่ะ
แล้วก็โลก
ชอบด้วยแล้วก็เหมือนแบบอยากจะ
อ่า
study ด้วย
ตอน
มีมีโอกาสบอกพี่เขาแล้วพี่เขาว่าไงบ้างพอเราแบบเอ้ยถึงดูตั้งสาม
ก็ตอนแรกแซวว่าทำไมดูสามรอบไม่เข้าใจเหรอลูกอะไรอย่างเงี้ย หนูเข้าใจค่ะแต่พอดีจำไม่ได้ก็เลยกลับไปดูใหม่อะไรอย่างงี้เพราะอยากก็อยาก
อ่ะ
ตอน
ดูด้วยว่าแบบพี่แบร์เล่นเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้
ตอนเขาติดต่อไปยังไงฮะทาง GDH ติดต่อมา
กรี๊ดสิคะรออะไร
อ่า
ก็กรี๊ดค่ะคือความจริงคุยมาหนูเคยบอกว่าก็คุยมาสักพักแล้วอะค่ะแล้วหนูก็ภาภาวนาอธิษฐานว่าขอให้ได้ถ่ายนะอยากถ่ายใช่เพราะว่าตอนแรกด้วยคิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูต้องบินไปบินมามันก็ค่อนข้างยาก
อืม
แต่นี้ก็
พอพอเป็นเรื่องแรกอะค่ะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันยังไงบ้างมันความตื่นเต้นความกดดันความเครียดมันมียังไงบ้างไหมคะ
ตื่นเต้นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นเหมือนตอนไปเดบิวต์ที่เกาหลีเลย เพราะว่าจะได้เดบิวต์เป็นนางเอกเลยแบบว่า ตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่ะมันมันมันกดดันไหมเรื่องแรก
มันก็จะเออ
ก็ยอมรับว่ากดดันค่ะ แต่ว่าทางเอ่อทีมพี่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 ทีมงานแล้วก็คุยกับพี่เมธแล้วก็พี่เมธก็บอกว่าพยายามอยากให้ชิล
ค่ะ
ชิลชิลที่สุดเพราะว่ายิ่งยิ่งกดดันเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามแบบเออก็ตั้งใจทำเวิร์กช็อปแล้วเดี๋ยวตอนถึงกองถ่ายจริง
กับ
ๆ เนี่ยก็ทำตัวสบาย
กับ first impression กับพระเอกเราเป็นไงบ้าง
ๆ ก็วันนี้ค่ะเพิ่งเจอเมื่อเช้าวันนี้วันนี้เจอ
วันนี้เลยใช่ไหม
อ่ะเป็นไงบ้างเจอกันครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ครั้งแรกจริงๆค่ะ เขิน
ทำไมอ่ะทำไม
ใจแล้ว
แกหล่อเนาะ
หล่อหล่อไหมหล่อไหม
เรามากค่ะก็
เออ
อ๋อ
ยังไม่ <laughs> เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เพราะเราก็ติดตามผลงานเขามาด้วยเนาะเออ
ใช่ใช่ติดตามติดตามผลงานพี่เดชก็แบบเห็นมานานมากๆแล้วค่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็รู้สึกไม่คิดไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีโอกาสได้มา
เออ
เออ
เล่นกับพี่ณเดชน์ด้วย
แต่มินนี่
อันจริง
คือณเดชน์ก็คือเป็นซูเปอร์สตาร์ของบ้านเราอะเนาะ
อยู่สู้อยู่แล้ว
เออพอเราเล่นเรื่องแรกเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือแบบ
เจอณเดชน์เลย
ประกบพี่ณเดชน์เลย
จริง
มันต้องจึ้ง
เออ แต่มินนี่รู้ใช่ไหมว่า
เราต้อง
กิตติศัพท์พระเอกเราอะ
ค่ะ
เขาเป็นจอมแกล้งนะ
ถ้าร่วมงานแล้วเขาจะเจออะไร
เออ
เออ
เราแอบได้ยินมันนิดๆหน่อยๆค่ะว่าพี่พี่พี่ณเดชน์จะขี้แกล้งขี้เล่น
เราจะต้องเจออะไร เออ เออ
เออกังวลไหมคะ
เราก็พร้อมแกล้งกลับเวอร์
อ๋อ
เออ
เตรียมรับเลย
แต่ของขึ้นชื่อเขาคือนี่เลยนะลูก
ค่ะ
หายลม
ใช่
อ้าวเราต้องผายกลับล้อเล่น
เออ
ไปไอดอลเกาหลี
ค่ะเราเราก็เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับ
เออ แสดงว่าพร้อมรับพร้อมรับมือ
สถานการณ์ พร้อม
แต่แต่ในเรื่อง
ก็ตื่นเต้นคิดว่าน่าจะสนุกค่ะกองน่าจะสนุกมากๆเลย
เออ
แต่ในเรื่องนี้เราต้องจีบเขาทุกวันเลยนะตั้งห้าสิบครั้ง
ใช
ใช
เออเราเตรียมตัวยัง่ไงอ่ะ
่ ก็ไม่เคยจีบผู้ชายเหมือนกัน
เออ ก็จะมาทำตรงนี้แหละ
ก็จะแล้วก็จะทำตอนนี้เลยค่ะ ค่ะก็รอดูกันว่าหนูจะจีบพี่เขายังไงค่ะ
เออ
ต้องต้องทำการบ้านยังไงบ้างการจีบผู้ชายเอ๊ะมันต้องทำยังไงนะ
ก็ตอนนี้เออเดี๋ยววันนี้จะมีเวิร์กช็อปด้วยกันครั้งแรกค่ะ
อ๋อ อืม
ก็เดี๋ยวก็ต้องลองดูใช่ค่ะ
อืม ลองจริง
แสดงในชีวิตไม่เคยเลยสิ
ไม่เคย จะไปจีบใครคะ
เออ
เอ้าแสดงว่าเราไม่มีประสบการณ์การจีบผู้ชายก่อน
เราจะเราจะเราจะ
ไม่เคยเลยค่ะ
เออ
แต่เราก็เราก็ต้องพยายามเขาเรียกว่าอะไรหามุกหาไม้ตายหาอะไร เพื่อที่จะแบบว่าให้พี่เขาสนใจเราอ่ะ
อ่ะแล้วตัวมินนี่ปกติทันมุกอะไรอย่างงี้ไหมมุกแบบจีบหยอดอะไรเงี้ย
เออ
ไม่ค่อยทัน
โอ้
เวลาเวลาคนมาจีบเราก็ไม่ทันเหรอมินนี่
เอาไม่ค่อยรู้อ๋ออะไรเหรอ
เออ
เฮ้ยจีบเหรอ
เออ
ค่ะ
หนูเป็นคนตลกเหมือนกันนะเรา
จริงเหรอคะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
โอ้
ก็หนูก็ไม่รู้หนูเป็นคนตลกแต่เห็นพี่เมธสัมภาษณ์
อ่า
ครั้งแรกค่ะที่ที่เหมือนก่อนหน้านี้ที่มีพี่เมธสัมภาษณ์แล้วพูดถึงหนูเขาบอกว่า พี่ว่ามินนี่เป็นคนตลก เราก็อ๋อสงสัยเราเป็นคนตลกหรือเปล่า
เออ
แต่เราก็สวยด้วยแหละ
อ๋อสวยเหรอคะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
เราเลยเราเราเลยเราเคยลองซ้อมจีบไหม
ลอยแล้วเนี่ยลอยแล้วคะ
เคยลองซ้อมจีบอะไรอย่างงี้ไหม
อ่ะเริ่มเริ่มแล้วค่ะ ก็ส่องกระจกแล้วก็
อ่า
เอ๊ะจะ เออจะยังไงดี
เป็นเป็นแนวไหนแนวไหนไปแบบโรแมนติกไปแบบติ๊งต้องหรือ
ต้องประมาณไหนประมาณไหนอ่ะเราพูดเราพูดที่ประมาณไหน
สาย comedy
ไปแบบสายยังไงสายจีบผู้ชาย
ต้องมีหลาย ๆ แนวค่ะ หนูเตรียมไว้หลายแบบ
อ๋อ
เพราะว่าต้องจีบพี่เขาหลายรอบมาก
อ่า
อ่ะเอาสายสวยด้วย
จีบพี่เขาห้าสิบที
อ่ะไหนลองซ้อม
อ่ะจีบสาย
อ่ะลองซ้อมลองซ้อม
เราสักสัก
สวยสาย
สมมติอ่ะ
สักสักสัก
สวยเอาจีบแบบสวยสวย
สายสายสวยสายสวย
เอาใส่สวยเหรอ
อ่า
ส่งสายตาเหรอ
เราไม่พูดแล้วเราเราไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ชวน ชวนเขาไปกินข้าวชวน
ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
โอเค
ชวน
เออ
เออ
ชวนเขาไปกินข้าว
เออ
อ่ะถามชื่อ
ไปกินข้าวกันไหม
ต้องเสียงสองใช่ไหมต้องเสียงสองแบบนี้เลย
อ่าอ่าอ่า
ต้องเสียง
น้องแง
ตั้งเสียงสอง
ก็ต้องรอรอรอดู
แล้ว comedy comedy
เพราะลูซี่ลูซี่อาจจะแบบว่า character อาจจะไม่ได้เหมือนมินนี่ขนาดนั้นค่ะ ก็ต้องรอดูว่าลูซี่จะเป็นคนยังไง
ถ้าแบบ จีบแบบขำๆมาแบบเอ้ย
แล้วจีบแบบสายฮาฮาหน่อย
เราเราเราต้องมีทั้งสายฮาๆแต่หลังๆ เราก็ต้องให้เขารู้ว่าเราจริงจัง
อ่า
เออเลิศ
เราก็เป็นคนจริงจัง
เราเราคิดว่าเรื่องนี้มันน่าจะอะไรที่จะทำให้เรารู้สึกว่ามันมันยากสำหรับมินนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับมินนี่เหรอคะ คือพอดีได้เวิร์กช็อปคนเดียวก่อนกับเอ่อครูบิวใช่ไหมคะ ก็หลายรอบแล้วครูบิวก็จะบอกว่า อย่าติดอ้อแอะ
โอ
อ่า
เราเป็นเด็กอะเนาะ
้
เอออแอะแปลว่าอะไร ก็คือเหมือนบางทีหนูจะชอบติดพูดเร็วๆ พูด
อ๋อ
อะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าต้องพูดให้ชัดค่ะ ก็ต้องก็ต้องฝึก
ก็คือต้องโต
ฝึกเรื่องนี้
โตขึ้นนิดนึง
ต้องให้ดูโตขึ้นนิดนึงค่ะ
อืม
เราก็ไม่ได้เด็กแล้วเราจะทำตัวออแอะไม่ได้
ในเรื่องในเรื่อง
แต่ค่ะแต่ว่าตัวจริงก็ยังออแอะอยู่ แต่ว่าตอนตอนห้าสี่สามสองหนึ่ง action เราต้องไม่ออแอะ
อ่า
เห็นบอกว่าเพื่อนๆฝากมาจีบพี่ณเดชน์ด้วยอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
เออ จริงหรือเปล่า
ทุกคนตื่นเต้นมากพอรู้ว่าหนูแบบ
ต้องร่วมงานด้วย
จะจะร่วมงานกับพี่ณเดชน์ทุกคนดูตื่นเต้นมากตื่นเต้นกว่าหนูอีกบอกว่า
เขาว่าไงบ้างเขาว่าไงบ้างทุกคนว่าไงบ้าง
ว้ายหนังเรื่องแรก เลยเหรอ
อ๋อ
บอกใช่เลย
อ่า
ไม่แต่ก็แบบก็ตื่นเต้นค่ะเราก็รู้สึกว่า
เออ
เออเราก็อยากทำให้มันออกมาดีค่ะ
เออ
แต่ยังไม่อยากโมเยอะเดี๋ยวแบบเราไม่ยังไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่า
เนี่ย
คิดว่าจะออกมา
อืม
คือ
ปังแน่นอน
คือกว่าที่เราจะตัดสินใจเล่นเรื่องแรกค่ะก่อนหน้านี้มันมีคนติดต่อเราไปบ้างไหม
อ๋อมีนะคะ
แต่ว่า
มีก็มีเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าด้วยคิวไม่ได้บ้าง
อ่า
อืม
ตารางงานไม่ได้บ้างอะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่าอันนี้ค่อนข้าง destiny มากที่แบบ
ลงตัว
ลงตัวค่ะ
กับสามเดือนที่จะต้องแบบ
มาอยู่เมือง
ไทย
สามเดือน
ไทยที่ต้องบินไปบินกลับด้วยในบางช่วงเตรียมตัวยังไง
เออ
เอ่อผู้จัดการหนู
เคลียร์ยัง
เปล่าค่ะเตรียมกระเป๋ายาไว้แล้ว ห้ามป่วยเออเลยว่าห้ามป่วยเพราะว่าเวลาบางทีหนูบินเยอะๆก็ค่อนข้างไม่สบายง่ายนิดนึงค่ะ
เออ
ก็จะต้องดูแลตัวเอง
เรากังวลยังไงบ้างว่าเวลามันกระชั้นชิดไปทุกอย่าง
กังวล ก็กังวลนะคะ รู้สึกว่าเออพอเวลากระชั้นชิดเราอาจจะก็ไม่อยากพูดตามตรงไม่อยากเป็นไม่อยากเป็นตัวถ่วงกองไงใช่หนูก็คิดว่าต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดนะคะเวลาไปจะได้สบายสบายตัว
เรา plan งานกับเพื่อน เรา plan งานกับเพื่อนๆในวงไว้ยังไงบ้างครับมิน
ก็เดี๋ยวความจริงอาทิตย์นี้หนูอยู่ที่เมืองไทยประมาณห้าวันใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวกลับไปก็ไปเดี๋ยวมีทัวร์ที่ญี่ปุ่น
อ่า
ใช่ค่ะ มีใครมาดูไหมคะ
โอ
โอ้ยอยากไป้อ่ะ
มาดูได้นะคะก็เดี๋ยวมีทัวร์ที่ญี่ปุ่นทัวร์ทัวร์เสร็จเราก็จะกลับมาถ่ายเปิดกองแล้วค่ะใช่ไม่ได้พักเลยค่ะ
อืม
พักบนเครื่องบิน
อืม
แต่ใจเราสู้นะลูกเนาะ
ใจเราสู้เพื่อเรื่องนี้เราสู้ค่ะ แต่ว่างานวงก็ไม่ห้ามก็ห้ามทิ้งไม่ทิ้งเราต้องเราเราอยากเป็น
ก็ไม่ทิ้งทิ้งห้ามทิ้ง
superwoman เราต้องทำให้ได้
อ่ายังยังวงจะต้องมีซิงเกิลใหม่อะไรออกมามี plan ไว้อยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อ plan ค่ะก็เดี๋ยวเอ่ออัลบั้มญี่ปุ่นจะออกเร็วๆนี้ค่ะก็ติดตามได้แล้วก็เดี๋ยวไปโปรโมทที่ญี่ปุ่นก่อนแล้วก็ไปโปรโมทงานวงที่ญี่ปุ่นแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมา
อ่า
ก็คืออยู่ในช่วงไทม์ไลน์กับหนังเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะฝากบอก เอฟ ซี หน่อยค่ะแบบว่า
ติดตามเนาะ
เออหลายคนเขาก็ว้าวอยู่
ค่ะก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่ดูอยู่นะคะเพื่อนๆทางบ้านที่ดูอยู่นะคะ
อ่า
ก็ยังไงก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่อง fifty First Date นะคะ ฉบับเดทใหม่ สามารถดูได้ปีหน้านี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามชมรับรองว่าสนุกสดใหม่ฮาโรแมนติก มีหลายหลายมุมครบทุกรสแน่นอนนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
มินมินนี่จะจีบให้ดู
เดี๋ยวนี้จะจีบให้ดูเองนะคะเดี๋ยวนี้จะจีบพี่แทนทุกคนแทนทุกคนค่ะ
เออ เออ
เก่งมาก
ค่ะ